ระวังระวังระวังขวา
พี่แฟดให้หนึ่งแป๊บนึงนะเดี๋ยวนับให้เดี๋ยวนับให้เดี๋ยวนับให้มาหนึ่งสอง
พี่ระวังขวาใกล้โอ้ยสวย โอเค
ว้าย เหี้ยแม่งโผล่มาก่อนไอ้สัส เฮ้ยเตะกูแตกแล้วเหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยแล้วกูจะยิงลูกแก้วมันทำไมวะกูไม่ได้เล่นไอโซ่ไอ้เหี้ยกูไปยิงลูกแก้วมันไอ้สัส ขอโทษ กูจะไปยิงลูกแก้ว กูจะยิงลูกแก้ว
ตายแล้ว
กูจะยิงลูกแก้วทำไม Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่คุณไว้ใจได้ เมื่อระบบเติมเปิดของเซิร์ฟ Global ก็จะมีระบบการเติมเงินที่ถูกกว่าเติมเอง แถมยังปลอดภัยชัวร์เพราะมีแอดมินที่ติดต่อทางไลน์ได้ 24 ชั่วโมง และยังมีกิจกรรมการเติมเงินที่ลุ้นรับของรางวัลที่ไม่ซ้ำในแต่ละเดือน และยังมี Richman Coin เอาไว้เป็นส่วนลดในการเติมเกมครั้งต่อไป ถ้าใครไม่อยากพลาดโอกาสในการเติมเงินที่ถูก และกิจกรรมเหล่านี้ก็อย่าลืมเติมที่ Richman Shop สามารถแอดไลน์ Richman Shop หรือพิมพ์ค้นหาใน Google ได้เลย คิดว่าผมจะได้ตรงนี้เยอะไหม ขอเซฟหน่อยได้ตรงเนี้ย แบบกด5เลยได้ไหมแบบ5ตัวมาพร้อมกันเลยก็แล้วเซฟพร้อมโตพร้อมกันเลยแบบวิ่งมา5ตัวเงี้ยขอหน่อยแล้วกันนะ
ไม่ได้แน่นอน
หน้าบีครับหน้าบี
你们躲不掉。标记三个。
โอ้ย
爆能器落在B 区。
นี่อ่ะ นี่อ่ะ
สวยครับ
นี่อ่ะ นี่อ้าว
รอผมด้วยรอผมด้วย
โอ้โหเซอร์ไพรส์ สามตัวพี่สามตัวตรง นั่นแล้วก็
เอาเด้เอาเด้เอาเด้
扑倒。
ตันสวยมากพี่เมื่อกี้
หมากัดแล้ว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 
กดไลค์เลยครับ
还剩一名敌人。
หมากัดแล้วก็เข้าเดี๋ยวอุ้ยตรงนี้ ซ้ายซ้ายซ้าย
上子弹！
น้อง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 เอ
อ้าวไม่ได้
守
อ
skill เลยอ่ะ
方获胜，你们躲不掉的。
มันยิงไปยิง
โอ้ย ไม่ทันนั้นน่ะ เนี่ยโทษว่ะเอาดิ
扑倒他们！
สวย
在 B 区。
อีกตัวนึงพี่แฟดได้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 
มีตัวมีตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมากัดโอ้ยโอ้ย
โอ้ย ระวังระวังระวังขวา
พี่แฟดให้หนึ่งแป๊บนึงนะเดี๋ยวนับให้เดี๋ยวนับให้เดี๋ยวนับให้มาหนึ่งสอง
พี่ระวังขวาใกล้โอ้ยสวย โอเค
ว้าย เหี้ยแม่งโผล่มาก่อนไอ้สัส เฮ้ยเตะกูแตกแล้วเหี้ย เฮ้ยกูก็กลัว
ไม่ไหวแล้วจ้า
爆能器落在B 区。
เราเป็นเตี่ยอะไรมัน
เจ็ดขวาปะ
โอ้ยสวยครับ
โอ้ย โอ้โคตรปิง
牺牲。
เป็นหน้าตาย
พี่ปิงว่ะ
ผมแฟดให้ไหม สองสาม
เอาพี่แฟดให้เข้าไปได้นะ โอ้ปิงอะ
เอโอเคผมกำลังไปครับ
โอ้โห คิวจอย104ครับ แล้วก็เคโอ35
มีมาตัวหนึ่งมาพี่
รอผมก่อนได้นะ
แต่ไม่
มาพี่มาพี่ตัวหนึ่ง
ระวังระวัง คิวจอยไม่เดียวล่วงพี่
สวย
สวยครับ เราคนไทยเราทำได้
เอ้ยตันได้ โดนเพื่อนเปล่าวะไอ้ที่โดนเพื่อนด้วยปะ
爆能器落在 A 区，
สวย
สวยครับ
สายตัว
还剩一名敌人。
ขับรถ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 หน่อยขับรถหน่อยขับรถหน่อยเอาพี่ซ้อนพี่ซ้อนพี่ซ้อนไปด้วยไปด้วย
ชนะให้เฟรนช์ฟราย
โอ้โห ผมรู้แล้วพี่ไม่มีพี่ตาแล้วเป็นยังไงไม่มีคนหิวให้
ว้ายโดนนะโดนนะตัวหนึ่ง
爆能器落在 B 区。
สอนทำได้ไหม
อุ้ยตกใจเสียงปืน
ได้ครับน้องชาย
อารีนาแฟร์
还剩一名敌人。
มันไปไหนมันจะไปไหนมันจะไปไหน
完美团灭。
จะไปหน่อย
ขอบรถหน่อยดีกว่าเว้ย
ไปกินสกินโอ้ไม่มี
ว้าย
เออเจ็ดออฟ
เอ้ยแล้วผมปิงอะไรอุ้ย
แปะ แปะ
爆能器落在 A 区。
โอ้ปิงอะไรขนาดนั้นน่ะ
โอ้นะ
เกมปิงบ่อยมาก
โอ้เมื่อกี้ว่าจะกำลังจะพูดเลย
โอ้ วู้ฮู้
ดาว
还剩
งอกมาเด้
เจ็ดตายนะ
一名敌人，
งอกมาเด้
守方获胜。
ขับรถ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  โอ้ยไปรถร้อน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 
一回合。
โอ้โห
รถร้อนน้อง
ไม่เห็น
ผมพรุ่งนี้ไม่ได้เรียน2วันเด็กเข้าค่าย
อุ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรอะ
สกิน
เฮ้ยตกใจ
กับพวกดีเจ55
爆能器落在中区。
ตกใจ
อ้าวบอมดรอป
扑倒他们！
ไม่ได้เอ็ดแล้วน้องพี่ขอเอ็ดได้ไหม
เออ
พี่ขอเอ็ดได้ไหมพี่ขอเอ็ดได้ไหม
剩一名敌人。
อ๋อคิวจอย 80
พี่เออ
ตายพี่ตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้พี่ตรงนี้
พี่อดเอ็ดแล้วน้อง
ผมตายพี่ เอ็ดพี่เอ็ดเอ็ดเอ็ด
ไอพี่ผมเอส
ไม่เอ็ดแล้วพี่อดแล้วน้องพี่โดนไปตัวหนึ่งแล้ว
500 โอ้พี่ผมเก็บแล้ว
เหมือนมันจะ รู้สึกเหมือนมันจะถอยไปไซบี
มันเอา
พี่อดเอ็ดพี่อด500
อีกตัวเดียวพี่ผมได้เอ็ดเก็บได้ตังค์แล้ว
ขาดตัวเดียว
ผมจะกอดเข่าแล้วผมไปเลยแล้วผมโยนปืนทิ้งดีกว่า เอา ไป
ตัว
เอา
โยนปืนทิ้งไม่ได้เลยพี่
ไป เอาโอ้โชคชะตา
Minecraft
มันไม่ยอมให้โยนว่ะพี่
มันอยากให้ผมเล่นวะ โชคชะตามันอยากให้ผมเล่นอยู่
เจอกลางเข้า
在哪里？
แฮปปี้ตรงแรงครับ กลุ่ม ข้างกดแรงครับอันแรกนะ
โอ้ยหัวโยกเลยเมื่อกี้
โอ้ยตาจะบอด
หัวโยกเลย
เข้าแพนได้น้องเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ปิดประตูครับปิดประตู
ไม่เสือครับ ไม่มีฮิวเหลือ 22
爆能器已部署。
อ้า
上子弹。
อุ้ย
ไม่ไหวเลย โอ้หลังครับหลัง
还剩一名敌人。
สวยพี่
你们在哪里？
เรียบร้อย เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
แล้วไหนเอ็ดผมอ่ะ
ศูนย์
ไหนเอ็ดผมอ่ะ
全员开花！
ผม กอดเข่าดีกว่าตรงนี้ อยากกอดเข่าแล้วคนดู
โอ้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 
หายชิบหายหายช่วยผมด้วยเออ
โอ้โห ตัวสโลว์ด้วย
ไปบีบีบีตัวหนึ่ง
เลน่าในกระดาษนะ แบบ โอ้ถ้าเราตัดเลน่าได้ก็สบายแล้วที่เลน่าผมเป็นตัวแบกเด็ก
还剩一名敌人。
สวยครับ
โอ้อย่าบัง
เฮ้ยนีออนมาเอครับนีออนมาบีนีออนหลังนีออนหลังครับได้ยินเสียงนีออน
ผมได้สองพี่เอ้ยผมได้หนึ่งได้หนึ่ง
ดักหลังดักหลังคนหนึ่ง
นีออนหลังนีออนหลัง
เพื่อนสโมกแล้ว
เหมือนจะไม่ใช่แค่สองตัวเดียวนะเนี่ย
นี่อ่ะ
还剩一名敌人。
แพน
โอ้โหมีสักกู
ปืนนะครับ
อ้าวสโมกตกพื้น
爆能器已部署。
อ้าวพี่มือเดียวกับผม
ลอยเลยลอยเลย
โอ้โหนีออนโกง
พี่ขอลอยเลยแล้วกันเอาข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไม่ใช่นีออนดิ
นี่ตรงนี้
หลังครับหลัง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  โอ้ย
แอบได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ให้โกงนะ
最后一人。
มาตอนไหน
โอ้ชิบหายแล้ว
มันล่องหนนะปาติ
มันแล้วล็อกกว่า
เหมือนมันจะหาพี่นะเนี่ย
ต่างคนต่างหลอกเหรอ ไปแล้วไม่ให้ปืนหรอก มันครึ่งหนึ่งบอกเมื่อกี้น่ะ ไอ้เหี้ยครึ่งหนึ่งจริงด้วย
เอ้า
力挽
โอ
อุ้ย
狂澜。
โอ้
้เสียงเมื่อกี้ผมไม่รู้โทษหรอ
ครึ่งหนึ่งด้วย
รีบมารีบมา
ว่าเพิ่งที่มาเพิ่งมา
爆能器落在 C 区。
เดี๋ยว
โอ้ย โดนนก
เจน่ายังไม่หิวเจน่ายังไม่หิวนะ
อ่ะผมวางวางก่อนนะ
อุ้ยโดน
爆能器已 部署，
CT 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 CT
ระวังเลน่าหลังครับระวังเลน่าหลัง
还剩一名敌人。
เฮ้ยขอเอ็ดได้ปะโอ้ไม่ได้แล้วเฮียค่ะตัวหนึ่ง
เฮ้ยเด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 
ไม่ได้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 
ต่อยต่อยต่อย
攻方获胜。
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอดอีกแล้ว
ว่าเอโต
โอ้ตัวหนึ่งใครเอาไปอีกอะ
ผมจะดีใจด้วย
อีกตัวหนึ่งใครเอาไปอีกอะ อีกตัวหนึ่งใครเอาไปอีกอะ500ชั้นอยู่ไหน ฉันจะได้500นะ ใครเอาไปสารภาพมาเมื่อกี้นี้
ไม่ได้ก็แต่
ใครใครใคร
ไม่ได้นี่
ไม่รู้ผมยังไม่กินเลยเมื่อกี้
ไม่ใช่เราใช่ไหมตายแล้วเราไปเนี่ย ไม่ใช่จริงนะ
ไม่ได้ซี่แต่เนื้อหอมทุกวันโอ้โห
มีพิรุธหรือเปล่าเนี่ย มีพิรุธนั่นเราอ่ะ
คอมเมนต์ยังโหด
เอายังหนึ่งสอง นี่อะจริง
อุ๊ย แชมเบอร์แบ็กไซด์ครับหลัง
สวยสวยกันแหละสวย โอ้ยขอเอ็ดแผ่นสไปซ์หน่อย
พี่ผมโดน
อ่ะ ขอเอ็ด
เอาผมแพ้เออเสียกัน ฮะ
爆能器已部署。
รอนะพี่
อุ้ยเหี้ยตกใจพ่อมึงผี
มาแล้ว โอ้เกียบไป
ซีทีน้อง <laughs> กูไม่ได้เอ็ดไอ้เหี้ยวันนี้กูจะเอ็ดไม่ได้
โอ้โห
500มันได้ยากจังวะ
攻方获胜。
สวยครับ บูเรน่ามันโคมจริงนะพี่
มาดิมาดิกูคงว่ามาดิ
อุ้ย
สวย ร้องอะไรน้องไม่ร้องนะโอ้ยหลังรีแพนรีแพนรีแพน
ว่าอันนี้ออนหลังนะพี่แฟง
ได้ครับได้หลังเลย พี่เฟิร์สหล่อเกมหน้าขอเล่นด้วยได้ครับได้ขอรับ
爆能器已部署。
ไม่ต้องห่วงนะขอรับ นี่ข้างหน้าพี่น้อง
โอ้โหแชมเบอร์117ครับโอ้ย
โอ้ยโอเคพี่แฟง
เอ้ยกูปิง ไอ้ยี่เกมกาก โอ้กูอะไรละ
可悲的上子弹！你想爆能器已部署。还剩一名敌人。
โอ้ยเรด้ากู เปิดหมดมากข้าง
บ้า
หมดล่าได้เวลาออกล่าอุ้ย
อย่าให้พี่บ้า
บ้าข้างจริงเนาะ
เอ้ย
เอ๊ะลั่นเลย
เออ
王牌精锐。
ดีเนาะเองได้เอทพี่ไม่ได้
บ้าครับ
ใครไม่รู้ใครเอาพี่ไปตัวหนึ่ง
ไม่รู้อะไม่เกี่ยวนะครับ
พี่โดนไปสองรอบแล้วนี่
สิบ
พี่โดนไปสองรอบแล้วนี่
ดีนะผมไม่ <laughs> ผมบอกแล้วพี่แอสสองมันเล่นง่าย
โดนไปสองรอบ ไปแล้วพี่โอเคครับน้องชาย
พี่เชื่อผมไหม
เจอกันครับแต่ติดทุกวัน โอ้ถ้าเองแต่ถ้าเมื่อวานเองเกาะอยู่กับพี่เองก็น่าจะแซดอยู่เด้อ
บีอะพี่
ว้ายมาแล้ว
เลยหน้ารูนะครับว่าพี่
สวยครับสวยสวยสวย
สวยตาลวอลสวยด้วย แม่งเด้งดึงเลยกินอ่ะ
กำลังโปรเซก
地区发现敌人。
โอ้ยพี่หลังหลังหลังนะหลังนะ กลาง
ไอตาลดูไว้ดูมินไว้ดูมินไว้ดูมินไว้
อ่า
ผมโลนะพี่
我来治疗你。
ผมวอลเสริมให้ครับ
โยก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 
เออไม่เคยพี่ก็เอ๊ะก็ผมผิดเองละก็ไม่ได้ว่าละ
นี่อ่ะ <laughs>
โอ้ยเสร็จเสร็จเสร็จ
โอ้ยยี่โดนเอง
เออ
อุ้ยอะไรเนี่ย
ก็ยังอยู่นะ
แพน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  แพนขวาล่างพี่ขวาล่าง
爆能器已部署，能器剩一名敌人，
เหลือตัวเดียวครับ
最后一人，
ตัวเดียวอยู่นี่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 คุณเฟิร์ส
后一很好，
ตอนนี้ผมติ๊กเลย
记住你了。
แล้วพี่ทำไมเสียงพี่เขาช็อตวะ
投放烟幕，投放。
ในใครในกูเหรอ ซ้ายอยู่ข้างนอกนั่งนอก main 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 นะ กู้ได้เนี่ยเพราะว่ามันแพนปิดอ่ะเอ้ยมันเนี่ยไหนปะ สวย
慢走不送。
กูทันกูทันกูทัน
สวยเลย
แล้วดูแล้วเมื่อกี้มันเห็นไหมว่ามันวางการ์ดไว้ตรงไหนมันวางไว้ตรงนี้
ตอนแรกนึกว่าใช้เอารอเนี่ย
高级吸尘器拆除，
ไปดูเลยเอาไปดูนอกใหม่เดี๋ยว ดูเลย
拆除。我这人有个毛病，
มันวางทำไมวะ
哎，就是总替别人烦。
โอ้โหจัดการเองที่กูล่วงไปแล้ว ไอ้ตาลมีชุบตาล โลกมนุษย์เลยอุ้ยเออ
สวยครับ
ตาล
ผม cover ผม cover
wake up ให้พี่ wake up
ยังอยู่นะครับ
เฮ้ยมันชุบมันชุบ เออ แต่ตาลไม่ชุบกูมันชุบแล้วอุ้ยตาเจ็ดไอ้
ยังไม่ได้ครับยัง
โอ้ยกระ
เหี้ย
เฮ้ยพี่เป็น
เป็ดแล้วตัวเดียว
ขวาขวาขวาเฟิร์สขวาเฟิร์สดีขวาเฟิร์สดีขวาขวา
还剩一名敌人，发现敌人。
สวย
หน้าพี่เลย
อยู่ฟ้าอย่าวิ่งสวย เก่งมากน้องชาย นั่นแหละข้างในท้าเป้าดีๆท้าเป้าดีๆอย่าขวาเยอะเดี๋ยวเข้าซ้ายเออยิง เออเองมองกำแพงเยอะเกิน
守方获胜。
ปืนหายอ่ะ
ขออนุญาตนะพวกพี่อย่าแซงหน้าผมนะครับตานี้ผมจะพี่นะ
พี่เก็บไปปะ ใช่พี่ปะ พี่เก็บเหรอ
ผมเกิดเอยผมกด ulti แล้วปืนผมหายไปไหนไม่
<laughs>
ไม่เป็นไรครับ
ต้องพี่เฟิร์สต้องลงคลิปลง
เฮ้ย
YouTube เฮ้ยตาเกมสี่ครั้งแรกในชีวิต
别给那个单挑的机会。
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่เอาลงแล้วกันนะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวกูลงให้เลยอ่ะ
ตาเกมสี่ครั้งแรกชีวิตและครั้งสุดท้ายในชีวิตด้วย
อะไรแชมเบอร์มึงจะวัดเหรอ
เออ
ไม่มีอ่ะ
สโมแคทวอลครับ
投放烟幕，禁止偷看。
ใช่ใช่ ผมดูขวาให้
ตายเฮ้ย
โอ้ยมันสโมกเฮียอะไรเนี่ย
投放烟幕，投放烟。
พวกสโมหน้าเอให้ลูกหนึ่ง
พี่มันยังไม่เข้าใส่นะพี่ โอ้โห
เฮ้ยแล้วกูจะยิงลูกแก้วมันทำไมวะกูไม่ได้เล่นไอโซ่ไอ้เหี้ยกูยิงลูกแก้วมันไอ้สัส ขอโทษ กูจะไปยิงลูกแก้ว กูจะยิงลูกแก้ว
ตายแล้ว
กูจะยิงลูกแก้วทำไม
ไม่ปิดประตูได้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยิงไม่โดนคู่ไอ้เหี้ย
พี่ผมขอ MVP พี่
เอาเลย
MVP
เอา โอ้โหตาลยิงไม่โดนเลย ไอ้ ตาลยิงไม่โดนเลยทันหลด MVP เฮ้ยเอาเลยแล้วบอลเอ็ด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 ให้บอลเอ็ดให้บอลเอ็ดไป เหมือนแชมเบอร์อยู่มิดมั้ง เฮ้ยขวา เฮ้ย ปีขึ้นมา
发现敌人，
แอบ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  อะเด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 
เฮ้ยมันเล่นแล้วมันเล่นแล้วเนี่ย
ไม่ทัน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  GG
โคตรนิ่ม
โถ่เอ้ย
攻方获胜。
บอล MVP ว่ะตอนเนี้ย
ทำไหนแล้ว
เอ้า
พี่จำไว้
เพียงเอ็มว่ะ
เอาพี่
พี่ก็โดนแน่
ว่าอะไรเสียง
ไอ้ตาลกูไข่2แต้มเพื่อ